สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ครบครันเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนต้องเอเจ
กลับมาพบกันในช่วงที่2ของรายการแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะพาจอยไปเที่ยวตลาดนัดรถโบราณ
ค่ะ
ตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็น5 โมงเย็นเนี่ยนะเริ่มจะมากัน
ค่ะ
ทยอยมากัน
อืม
จริงๆแล้วเวลาที่เหมาะสมมากสำหรับการมาเที่ยวที่นี่เนี่ยที่เขาจะตั้งรถตั้งร้านกันให้พร้อมเนี่ยน่าจะเป็นสัก6 โมงเย็นเป็นต้นไป
ก็คือเดินแบบว่าไม่มีแดดร้อนเลยเดิน
ใช่ แล้วก็เป็นเวลาที่เขา
สบาย
มาจัดแจงวางของวางอะไรกันเรียบร้อยแล้วไง
ๆอืม
นำรถมาจอดโชว์กันแล้วอะไรอย่างนั้นน่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ยังไม่ถึง6 โมงเย็นเพิ่งจะ5 โมงเย็นเสร็จๆนิดๆเนี่ยเราก็ใช้เวลาในช่วงนี้คุยกับเจ้าถิ่น
ฮะ
นะใช้คำว่าเจ้าถิ่นนี่ยังก็โอ้โห
โอ้โฮ
นักเลงไม่ใช่นะฮะพูดถึงหมายถึงว่าเป็นคนที่เขาเกี่ยวข้องกับการจัดให้มีตลาดนัดรถโบราณเพื่อจะได้คุยกันถึงเรื่องราวความเป็นมาแนวความคิดอะไรต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยตอนนี้อานัดเขาไว้แล้วล่ะ
นักเลงหรือเปล่าคุณอา อืมค่ะ เหรอคะไปคุยกับเขาเลยไหมคะ
อ่ะไป และตอนนี้เจ้าถิ่นผู้จะมาพูดคุยกับเราถึงเรื่องราวของตลาดนัดรถโบราณพร้อมอยู่แล้วคุณอารยะพุทธศรี
ครับ ใช่ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีชื่อเล่นไหมฮะ
สวัสดี ชื่อโตครับ
ชื่อโต
ครับผมชื่อ
คุณโต
คุณโต
โต
เป็นเจ้าถิ่น
เป็นเจ้าถิ่นจริงๆแล้วอย่าเข้าใจผิดไม่ใช่นักลงนักเลงอะไรฮะแต่เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งตลาดนัดรถโบราณแห่งนี้ขึ้นมาที่นี่
<chuckles> ใช่ครับใช่ครับ
อืม
นี่แปลว่า เราต้องมาเช่าสถานที่เขาหรือเปล่าเนี่ย
เช่าสถานที่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
แล้วมันเกิดแนวไอเดียอะไรขึ้นมายังไงถึงไอ้เรื่องตลาดนัดมันก็โอเคอ่ะใครก็คิดได้ แล้วทำไมถึงเอาไปบวกกับไอ้รถโบราณอะไรนี่เข้าไปอ่ะ
จริงๆในส่วนของการริเริ่มนะฮะ
อืม
ที่ได้ก่อตั้งตลาดนัดรถโบราณขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ
ก็คือเกิดจากแรงบันดาลใจที่เราชอบรถ นะฮะแล้วก็มีกลุ่มก้อนของน้องๆที่ว่าอยากจะเป็น
อืม
แนวเรโทรคลาสสิกขึ้นมา
อ๋อ
ที่เป็นจุด เขาเรียกว่าเป็นที่ชุมนุม
เป็นที่ชุมนุม
จากกลุ่มก้อนเล็กๆน้อยๆกลายเป็นตลาดที่ยิ่งใหญ่
พื้นที่ที่เราเช่าก็อยู่ตรงนี้เนี่ยเท่าไหร่ฮะ
4 ไร่ครับ
4 ไร่
4 ไร่
มีแบ่งเป็นโซนอะไรยังไงไหม
ครับผม ตอนนี้ก็คือโซน A โซน A ก็มีเป็นรถที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือรถโฟล์กตู้
อืม
นะครับโซน B โซนลานจอดก็คือรถตลาดมาขายของวินเทจหรือรถโบราณมาขายของสมัยใหม่ได้
อืม อืม อ่า
นะครับแล้วก็ มีโซน C คือโซนบริเวณรอบขอบสระทั้งหมด
ค่ะ
อ๋
นะครับ
ก็จะเป็นเหมือนอันนี้เอามาตั้ง
อ
ใช่ใช่เป็นแบกระดิน
แผง
แนวของที่เอามาขายเนี่ย
อ๋อส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าพ่อค้าเนี่ย
อืม
ความเป็นเอกลักษณ์ของตลาด
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะเป็นในรูปแบบของสินค้า handmade
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็สินค้ามือสองตรงนี้ทางตลาดเราเนี่ยจะรับพิจารณาเป็นพิเศษเลย
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้ามือหนึ่งเนี่ย ตลาดเราก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเน้นนะครับ
อืม
อืม
เน้น
เพราะมันจริงไปซื้อที่ไหนก็ได้
ไปซื้อที่อื่นก็เรามันตลาดนัดย้อนยุค
ใช่ใช่ครับใช่
เออ
อยู่
ใช่
ย้อนยุค
แล้ว
ใช่
เนาะก็ต้อง
อะ
ย้อนยุคย้อนยุค
หนึ่งของมือสองสองสินค้าทำเอง
อืม อ่า
อื ม
ของสะสมของอะไรอย่างเงี้ย
มีไอเดีย เก๋ๆมีของเน้นด้านศิลปะที่เราทำด้วยมือด้วยอะไรต่ออะไรมาเอามาเลยจอยก็อยากจะ
ใช่ใช่ครับ
ดูนั่นดูนี่เผื่อจะมีอะไรติดไม้ติดมื
ยินดี
อ
คุณอาก็พูดน่ารักดู
มากครับยินดีมาก
อืมดูนี่
นั่นดูนี่แต่เดี๋ยวก่อนนะกระเป๋าตังค์อะใครเก็บไปให้จอยดีๆนะ
อืม <laughs> อ่ะ
<laughs> ช็อปแน่ๆขออนุญาต
ต้องรบกวนคุณโต
ให้คุณโตพา
ครับ
พาไปดูหน่อย
ได้ได้ยินดีมากครับยินดีมาก
ไปดูว่าแต่ละโซนเป็นยังไงเนาะ
อ่าแล้วคุณผู้ชมก็ตามเราไปเลยครับ
ครับผมครับ
ตามไปเลยค่ะ คุณอา
ฮะ
ขอสั่งขนมจีนก่อนขนมจีนไม่เอาเส้นค่ะ
อะไร
เดี๋ยวหนูชอบเสียงพ่อค้ากับแม่ค้าหัวเราะโอ้โหการเล่น ขายกาแฟครับ โอ้ขายกาแฟตายละ
แล้วคุณเอาจากไหนล่ะน้องจอย
หนูก็พูดไปเรื่อยแหละหนูเห็นมะนาวไม่รู้ไม่เกี่ยวกันอะไรแต่คุณอา
หืม
นี่ร้านนี้เขาน่ารักนะ
อ๋อนี่ไงเขาขายกาแฟขายโอเลี้ยง
คุณอาดูนี่
อ้าวรอโอเลี้ยงไหม
เอ็นดู
อือ
สบายใจ
โอ้โหคิดถึงเก้าอี้ตอนเด็กๆไหม
คุณอาไม่เด็กหรอกโตมายังได้นั่งไซส์นี้อยู่เลยอะ
<laughs> ไม่ต้องคิดถึงวัยเด็กหรอกคิดถึงวัยนี้เก้าอี้ขนาดเนี้ยเหมาะมากเลยใช่ไหม
จริง จริงใช่ค่ะน่ารักเนาะ ใช่ค่ะ
อืม
เอากลับบ้านดีกว่าคุณอาไม่รู้หรอก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็น
<laughs> ไปดูกันต่อค่ะ
ไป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 
เมื่อกี้พี่โตบอกว่าร้านนี้ขายทั้งเสื้อ
อืม
ขายของ ขายรถด้วย
ใช่ค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ ก็คือถ้าขายไม่ได้ก็ อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ใช้อยู่อย่างเงี้ย
ใช้อย่างนี้
ประมาณ 50
ใช้เองด้วย
ใช้ได้ใช้เองค่ะ
ปีแล้ว
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ รถนี้กี่ปีแล้วคะเนี่ย
ประมาณ57ปี
พวงมาลัยอะเนาะคุณอาเนาะมีแต่เบาะที่ซ่อมแซมไปเล็กน้อยใช่ไหมคะ
อืม
ไม่เล็กน้อยนะฮะประสบการณ์
ไม่เล็กน้อย
<laughs> ไม่เหลือถึงขนาดนี้หรอก57 ปี
ซ่อมเยอะมากแค่ไหนคะเนี่ยกว่าตอนแรกตอนได้มานี่เป็นโครงเลยป่ะคะ
สีนี่ก็ทำ
จัดว่าจัดว่า
ยังวิ่งไม่ได้
ใช่ครับ ยังวิ่งได้ครับแต่วิ่งไปก็เจอหลุมอะไรก็สีหลุด
ชื่นชมเลยนะคนที่ดูแลรถโบราณแล้วให้ได้แบบใช้งานได้อย่างเงี้ยคุณอา
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แหมนี่ดูไม่ใหญ่โตอะไรแต่เดินเหงื่อซึมกันนะ <laughs> นี่ผมแอบเสียดายนิดนึงตอนนี้
เหนื่อยครับเหนื่อย
พอดีเขายังไม่
<laughs> ยังไม่เซตร้านเรียบร้อย
นะเรียบร้อยกันเท่าไหร่นะฮะโอ้โหไม่งั้นคงมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเรา ขอบคุณคุณโตก่อนแล้วเดี๋ยวเราแอบไปช็อปต่อ
ได้ครับ
คุณอาไม่รู้เหรอว่าตามจริงแอบซื้อไว้แล้วฝากไว้ตามร้านต่างๆไม่ยอมถือไง
<laughs> เออ
<laughs> วันนี้สนุกมากเลยคุณอา
ฮะ ใช่ทีนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยอยากจะรู้มันอยู่ตรงไหนยังไงมายังไงอ่ะคุณโต
อืม ครับผมก็อยู่ที่สถานที่ตั้งของตลาดนัดรถโบราณนะฮะอยู่ที่เกษตรนวมินทร์นะครับหรือเลียบด่วนรามอินทรานะฮะถ้าเกิดมาจากเส้นเกษตรเนี่ยมาง่ายๆเลยคือดูที่ตมที่175นะครับนะฮะเปิดทำการตั้งแต่วันอังคารกับวันพฤหัสนะฮะก็เริ่มตั้งแต่5
อืม อ๋อ
โมงเย็นถึงเที่ยงคืน นะตลาดเราจะเป็นเอกลักษณ์
อืม
อยากเชิญชวนให้ คนที่ต้องการมาช็อปเกี่ยวกับตลาดแนววินเทจจริงๆลองมาช็อปมาจ่ายได้เลยครับ
อืมฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโตนะครับคุณอารยะพุทธศรี
ครับ ครับผมครับ
ซึ่งได้นำเอาเรื่องราวดีๆเหล่านี้มาฝากกันนะครับเรื่องของคนกรุงเทพเนี่ยนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งของแหล่ง ทั้งพักผ่อนหย่อนใจเที่ยว ชิมช็อปรวมอยู่ในนี้ที่เดียวกัน
ใช่สนุก
ครับ
หมดเลย
มากค่ะ
นะครับว่างๆก็แวะกันมานะฮะ
ครับครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดี
คุณโต
สวัสดี
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
มากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ช่วงหน้านะคะจะพาไปทานอาหารที่คุณอาบอกว่าชื่อร้านว่าแหล
อืม
อุ้ยจะแหลขนาดไหนพักสักครู่เดียวค่ะ